ทางด้านวิชาการแล้วก็กำหนดนโยบายคล้ายๆเป็นหน่วยงานหลักระดับชาตินะคะใน เราจะพูดว่ากฎหมายอุ้มบุญอุ้มบุญเดี๋ยวจะมีคนบางคนก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่คือเรื่องตั้งครรภ์แทนอย่างเดียวมันอาจจะตัวตัวเองก็อาจจะแบบว่าภรรยาก็อาจจะแต่ต้องอาศัยเทคนิคหรือเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์นะคะผ่านกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วกฤษฎีกาเองก็ประชุมทั้งหมดสามสิบสองครั้งได้นำเสนอไปที่ฝ่ายกฎหมายของคสช.ที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเสร็จเรียบร้อยแล้วประกาศของแพทยสภานี่บางคนก็อาจจะไม่ได้ปฏิบัติหรือไม่ใช่เป็นกฎหมายแต่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้จะเกิด ดิฉันอาจจะคิดว่าเป็นกฎกระทรวงหรือกฎหมายลูกที่จะทางแพทยสภาเนี่ยซึ่งเป็นอยู่ในบอร์ดของบอร์ดเนี่ยมันจะอยู่มีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งภายใต้กฎหมายฉบับนี้ที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นประธานแล้วก็แพทยสภาเนี่ยจะเป็นรองประธานและตัวเลขานุการเนี่ยจะเป็นกรมสนับสนุนสุขภาพ
ทำผลงานเยอะมาก ในปี สี่เจ็ด ก็เริ่มคุยกันเรื่องนี้นะก็เลยคิดว่าเป็นถึงเวลาที่จะต้องยกร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ ในตอนนั้นอาจารย์ก็ได้เชิญ นักกฎหมายผมนะฮะแล้วก็อีกหลายท่านแล้วก็เชิญแพทย์สองท่านคืออาจารย์ประมวลวิรุตตมเสนนะฮะ อาจารย์เป็น อาจารย์สูท่านแรกๆที่ทำเรื่องเด็กหลอดแก้วเป็นคนแรกของประเทศไทยซึ่งรู้เรื่องนี้อย่างจริงอย่างมากมายนะฮะอีกท่านหนึ่งคือศาสตราจารย์นายแพทย์วิทูล อึ้งประพันธ์ อาจารย์เป็นทั้งแพทย์นิติเวชเป็นนักกฎหมายเป็นกรรมการกฤษฎีกา อาจารย์ก็จะมีมุมมองสองด้าน ก็มาช่วยกันยกร่าง ก็งานก็เริ่มประมาณเนี่ยปีห้าสามนะฮะแล้วก็ร่างไปเรื่อยๆนะครับกระทรวงสาธารณสุขเห็นพ้องว่าขอให้ถอนร่างออกไปก่อนก็เสนอไปว่า ถ้าเกิดมีการตั้งครรภ์แทนแล้วได้ลูกมาเนี่ยโดยหลักให้เป็นลูกของเจ้าของไข่ เพราะเขาคือคนที่ต้องการลูกซึ่งอันเนี้ยจะต่างไปจากที่คิดจากหลักในกฎหมายแพ่ง นะครับเพราะกฎหมายแพ่งเขียนขึ้นจากธรรมชาติแต่นี่คือเทคโนโลยีใหม่ โดยหลักก็เขียนให้เป็นแบบนั้นว่าให้เป็นลูกของเจ้าของไข่ และถ้ามีปัญหาจึงเลื่อนมาคนที่อุ้ม ในขณะเดียวกันก็เขียนไว้ในร่างฉบับนี้ว่าห้ามทำทำอะไรในเชิงพาณิชย์ สิ่งเหล่านี้ห้ามก็มีอยู่ในร่างที่ส่งให้ท่าน เป็นร่างกฎหมายที่ส่งให้ท่านได้ทราบแล้วนะฮะ
ที่ เด็กเกิดมาจากปัญหาอันนี้นะครับ แล้วก็มีความขัดแย้ง ระหว่าง ผู้เป็นเจ้าของ เซลล์สืบพันธุ์กับฝ่ายปกครองคือทะเบียนราษฎร์แล้วก็ มหาดไทยแล้วก็ อะไรล่ะกรุงเทพมหานคร เขาขอจะไปจดทะเบียนว่าเป็นบุตรเขา เพราะว่าเขาเป็นคนให้คนอื่นอุ้มท้อง แต่ทางทะเบียนราษฎร์ทางฝ่ายกฎหมายไม่ยอม เพราะว่าอย่างที่อาจารย์แสวงกล่าวแล้วว่าหญิงใดที่คลอด คนนั้นก็เป็นแม่ อันนั้นก็เป็นจุดอันหนึ่งก่อนเรื่องของปัญหาปัจจุบัน ก่อนเรื่องนี้มาตั้งหลายปีแล้วครับไม่ใช่อันนี้แล้วก็ทำให้ร่างกฎหมายอันนี้ กฎหมายนั้นร่างมานานแล้วเราเห็นปัญหามาแล้วครับ เราเห็นปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นและผมเป็นประธานอาจารย์วิทูลนี่ก็เป็นกรรมการด้วยเราก็เป็นร่างข้อบังคับแพทยสภาเท่าที่จะมีอำนาจหน้าที่ ขึ้นมา เพราะนั้นก็เกิดมีคำถามว่าข้อบังคับแพทยสภาซึ่งออกโดยพระราชบัญญัติของวิชาชีพแพทยสภาเป็นกฎหมายหรือเปล่าผมผมคงไม่อธิบายแต่ในข้อบังคับแพทยสภาเนี่ยก็มีข้อจำกัด ในการที่จะดูแลความเป็นไปของผู้ประกอบวิชาชีพกิจกรรมคือแพทย์ แต่กระบวนการทำการตั้งครรภ์แทนนะผมขอใช้อนุญาตศัพท์ที่มันถูกต้องในอุ้มบุญก็เป็นภาษาทั่วไปว่า ก็บอก ไว้ชัดเจนแล้วนะว่ากระทำได้อะไรบ้างถือว่าทุกคนคงทราบจากประกาศแพทยสภาแล้วนะครับ ทีนี้ผมมีความเห็นส่วนตัวว่า ในเมื่อประกาศแล้วเนี่ย คนที่เป็นหัวใจสำคัญในการกระบวนการนี้ก็คือคนเป็นแพทย์ สองอันเพราะฉะนั้นคลินิกใดก็ตามที่จะดูแลเรื่องนี้ก็จะต้องมี ความพิเศษเกิดขึ้น
ต้องอธิบายก่อนว่ากฎหมายฉบับนี้ต้องการช่วยเหลือพ่อแม่อยากจะมีลูกแต่เขามีเองไม่ได้ด้วยตัวเอง เขาต้องมีคนไปช่วยเท่านั้นเองนะ พ่อแม่ตัวจริงนะคำว่าสืบสายโลหิตเนี่ยมันจะได้ขยายความให้ถูกต้องก็คือการถ่ายทอดสารพันธุกรรมจากตัวพ่อและตัวแม่ไปสู่ตัวลูกจึงจะเป็นพ่อแม่ ตามหลักสายโลหิต แล้วมันก็จะได้สอดคล้องกับหลัก สัญชาตินะการได้สัญชาติตามพ่อหรือแม่โดยหลักสายโลหิตนะอันนี้ก็จะเป็นไปตามระบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมาปั๊บ ประเด็นที่เป็นปัญหาขณะนี้มันก็จะหมดไป นะฮะเช่นขณะนี้แม้ว่ากฎหมายไทยจะถือว่า แม่ที่คลอดเด็กคนนี้มาเป็นแม่ตามกฎหมายไทย แต่ตามกฎหมายออสเตรเลีย แม่ของเด็กคนนี้คือเจ้าของไข่ นึกออกไหมฮะแต่นี้มันก็จะเป็นกฎหมายขัดกันระหว่าง สองประเทศเนี่ย เนี่ยผมเห็นมีอธิการนิด้ามาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่เหมาะกับสังคมไทย แล้วคุณรู้ได้ไงว่าไม่เหมาะ
ตอนนี้ในในในรายที่ของน้องแกรมมี่เนี่ยนะครับ คู่ของน้องเด็กเอ่อพี่พี่พี่หรือสาว พี่แฝดของน้องเด็กแกรมมี่เนี่ย ผมผม เมื่อสองวันนี้ผมเจอกับทางตำรวจตมผมก็ถามคำถามเดียวกันนี่แหละ ว่าเขาออกไปได้อย่างไร เพราะเด็กเนี่ยทำพาสปอร์ตไม่ได้หรอก ต้องทำพาสปอร์ต คู่กับของพ่อแม่นะครับพ่อหรือแม่ เขาก็บอกว่า ทางสถานทูต คือมีพาสปอร์ตนะตอนเข้ามาเนี่ยไม่มีเด็กแต่ตอนออกเนี่ยพาสปอร์ตมีเด็ก ก็ก็ก็ต้องไปถามแล้วล่ะว่า ทางสถานทูตได้ทำให้หรือเปล่า ถ้าทำให้เนี่ยการทำเงี้ยมันถูกกฎหมายของประเทศนั้นไหม แล้ว แล้วทางตม.ไม่มี record หรอว่าตอนเข้ามาไม่มีแล้วตอนออกไป เข้ามาเมื่อไหร่ แล้วเด็กอายุเท่าไหร่ คือคือคือมันลอยเรื่องนี้ประหลาดอะว่าอยู่ดีๆมันลอยเข้ามาแล้วลอยออกไปได้อย่างไร ถ้าพูดตามกฎหมายแล้วออกไม่ได้ ส่วนออกไปได้ยังไงเนี่ย ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับก็คงต้องฝากทางนักข่าวช่วยกัน ไปค้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในขั้นตอนไหนนะครับ